Your team has destroyed a tower. You
อะไรมาแล้วมาแล้วปลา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 อยู่ เหลาอยู่เหลาอยู่ หัวแตกหัวแตกหัวแตกเทพเจ้าแห่งชัยชนะเข้าข้างฝั่งเราแล้วเราปาหอกไปแล้ว หัวแตกด้วยเอามันหน่อย อย่างงั้น ให้ฉันได้ไปเถอะตาท้ายแล้ว หรือว่าเน็ตตัดตอนเที่ยงคืนพอดีมันก็เลยหลุดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราชนะได้เราชนะได้ วู้ฮู้ ใจเย็นเราชนะได้น่ะ
Strictly business, nothing personal.
เย็นบนด้วย ใจเย็นเราชนะได้น่ะ ไม่ชนะไม่ได้แล้ว โดนดึงคีย์ไปแล้ว
Relax, you could totally trust me.
ไม่ต้องฟาร์มแล้ว
Slimz, at your service. Slimz out! Penny for your thoughts.
ให้กูจะได้ฟาร์มไหมเนี่ยให้กูได้ฟาร์มสะดวกสะดวกหน่อย
Blood.
อืม ช่างแม่ง
Strictly business, nothing personal.
มึงก็มึงฉลาดเหรอ ไงล่ะเจอจุกไปดิ ลากคีฟรี แต่เราจะชนะไงวันนี้เพื่อน
Oh.
กูสี่แล้วดีใจด้วย สู้ๆเพื่อนมึงเชื่อในมือกู
Relax, you could totally trust me. Slimz out!
มันไม่กลับมาเลยเพื่อนทำไงดีวะ แค่กูฟาร์มเองกูยังฟาร์มช้าเลย
That'll cost you! Oh!
เย่ฟาร์มเสร็จแล้ว
You gotta roll with the punches, son.
อู้
An ally has been defeated.
Penny for your thoughts. Fire at will! Slimz, at your service.
เพื่อนคิดว่าเราไหวไหมเพื่อน เอ๊ะเปิดไมค์คุยกันหน่อยเราเหงามากเลยแค่เพื่อนร่วมทีมเราหายไปคนแล้วก็เหงาแล้ว
Oh!
ไงเพื่อนเราโดนละข้างบน ยังไง
Slimz out!
ผ่านไปเทนผ่านไป
Time to collect!
ปาหอกไปแล้วหัวแตกหนึ่ง เราไม่เป็นไรเมาส์เขารายงาน ได้แล้วถอยไปแล้ว
An ally has been defeated.
เพื่
You have been defeated.
อ
Enemy.
About time!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
You gotta roll with the punches, son!
An enemy has been defeated.
โอ้ จัด นึงเพื่อนอีกนิดนึงไหวไหวไหว
That'll cost you!
Your tower has been destroyed.
Time to collect!
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Oh!
เงินเท่าอยู่ แค่เราอะนะ
Fire at Well, Slimz, at your service.
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
<laughs> ยังมีโอกาสชนะอยู่นะ
Relax, you can totally trust me.
จะนอนก็เถอะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
Enemy ultimate.
You gotta roll with the punches, son.
กำลังเข้าขวาเข้าซ้ายนะ เฮ้ยไงเทนนายอยากคุยกันแล้วเหรอ
That'll cost you. Oh.
แต่นายยังคุยกับเราไม่ได้ไม่เป็นไรมาคุยกันแล้ว
Our Sage Golem has not respawned.
เนี่ยรู้เปล่าเราต้องใช้พลังความสามัคคีที่มากกว่าอีกฝั่งถึงสองเท่าเลยนะมัน มันมีห้าคนเราเหลือสี่นะเพื่อนๆ
Penny for your thoughts.
私の歌に惑わされたの。
Oh.
ต้องใช้นโยบายคนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
Time to collect.
Ultimate.
Been out.
Double kill.
ไหวไหวไหวไปเลยครับข้างล่างครับข้างล่างข้างล่างโดนแล้วปลาหอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่โดนไม่เป็นไรมาแล้วมาแล้วปลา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 อยู่เหลาอยู่เหลาอยู่หัวแตกหัวแตกหัวแตกไปโอมาไปโอมาไปโอม้วนไปแล้วช่างมันช่างมันเห็นพิมพ์บอกเพื่อนเปิดหูฟังหน่อยเราต้องคอกันแบบคอเกมแบบ
Down.
อีสปอร์ตสุดยอดตีปลาไปหอกไปแล้วแตกโอ้ไม่เพื่อนล้างสวยตีอยู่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 เพื่อนโหใจเย็นใจเย็น
An ally has been defeated.
เฮ้ยปลาหอกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันมันตกเครื่องมันตกเครื่องจับมันหน่อยจับมันหน่อยมันตกเครื่อง
Double kill.
ปลาหอกไปแล้วหัวหัวแตกหัวแตกหัวแตกสวย
Triple kill.
I ain't cutting you no deal.
มาแล้ว เทพเจ้าแห่งชัยชนะเข้าข้างฝั่งเราแล้วเราปลาหอกไปแล้วหัวแตกด้วยเอามันหน่อยอย่างงั้น ถ้าเราไม่ยอมแพ้ใครจะแพ้
Your team has destroyed
กู inner เยอะไปปะวะโทษนะ พอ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 หมดละหมด
Your team has destroyed a tower.
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงนายเลยเทน
Strictly business, nothing personal.
ไปปะเปิดแอลซ้ายหน่อยดิ ออกไปละ โดนนะมีนะมีมีมี
Time to collect.
เฮ้ยสวยสวยเทนสวยมากเลย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ออกแล้วออกแล้วเต็มหัวเต็มหัวเต็มหัว สวยสวยสวยได้หมดโอ้จบได้เนี่ยจบได้เนี่ย
ไม่เลย
ไปดิครับ
Double kill.
มามามา
ตอนนี้เกมนี้มันสี่ต่อห้านี่หว่า แต่เขาบอกเกม ห้าวีห้าวะเนี่ยเราเพิ่งกูขอตีตีคนเหรอเอ้ยกันแหละเอ้ยจบแล้วจบแล้ว
เยอะ
อีกแล้วขิงขิงขิง ธรรมดาครับน้องๆ
Bloodbath. Victory.
ฮ่าไม่เสียแต้มว่ะเสียดายว่ะ โชคดีครับเจอกันครับ
Come in. Take a look at my wares.
นี่ report เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง <laughs> เอ เอฟ เค อุ้ยลบสิบสามแต้มเรียบร้อยปิดฉากค่ำคืนนี้ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน